วันนี้คือไม่มีอะไรทำเลย เงี้ย เฮ้ย
พี่ชู
หืม
หน้าผมเหมือนอันนี้ไหมพี่ป๊อป
ป๊อปไหน ป๊อปปองครู
ป๊อป ฮะ
ไม่ค่ะพี่ป๊อปหลอกกว่าค่ะ
ป๊อปไหน
ป๊อปสยาม
ของพี่เพอป๊อปไหนอ่ะ
<laughs> ป๊อปไหนอะ
เออพี่เพอป๊อปไหนอ่ะ
สยามพี่ป๊อปหลอกกว่า
อ๋อ พี่ชูคิดเหมันผมไหม
คิดเหมือนกัน
อ๋อ ผมว่าผมเจอละ
เจออะไร
แฟนพี่ป๊อปตัวจริง
เฮ้ย
อุ้ยอ่ะ
อุ้ย ใช่ไหม
อืม
เพอแอนป๊อป
เฮ้ย
โอ้ย
ป๊อปเพอร์สองคนพอคนอื่นห้ามทักเดี๋ยวรักพัง
อ๋อ
เฮ้ย
อืม
เนี่ยป๊อปเอ้ยป๊อปเพอตลอดไป
หนึ่งนาที หนึ่งนาทีแข่งละ
ไปหา survey ไหมพี่ชู
ฮะ
survey เกมตัวอ่อนก่อนเลยไหมกันน่ะ
เซอร์เวย์เกมต่ออะไรมันเล่นสองคนไม่สนุก
อ่ะตอนนี้มีสาม
ดูเฮียหยองปะเนี่ย
เฮียหยองคือใคร
เฮียหยองไง
พี่ส่งมานะ
ใช่นั่นแหละเฮียหยอง
เขาเล่นกันกี่คนอ่ะ
เขาเล่นกันสองคน
<laughs>
<laughs>
ทำไมเขาเล่นกันได้วะพี่
เขาเล่นกันได้นี่แหละเขาเล่นกันได้หมดอะกี่คนก็เล่นกันได้อะ
หรอแต่มันไม่มันใช่ปะมันไม่นัว
อืมสนุก ต้องเล่นหลายคนเลย
มันมีถึงวันที่เท่าไหร่พี่ดูยังเนี่ย
ไม่รู้อะดูแป๊บนึง เกมมันชื่ออะไรนะ
Human Fall Flat
For Fat
โอ้ยวันนี้ถึงวันที่สิบเอ็ดกรกฎาคมเที่ยงคืนประเทศไทย แต่ราคามันจะสับเปลี่ยนตลอดเวลาไหมอะ
ส่ง <coughs> ส่งชื่อให้หน่อย
H U จำชื่อได้แค่เนี้ย
ดีครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับผม
อ๋อผมเจอละ
ส่งชื่อมา
Human Fall Flat เหรอ อ่านไม่ถูกอะ Fall Flat Fall Flat อะมัน Fat Fat อะ
<laughs> ไรแฟดวะ อีหยังแฟดนี่
เอาไปหาผู้ร่วมอุดมการณ์เพิ่มได้นะไอเกมเนี้ยช่วงลดราคาผมว่าลั่นเกมมันน่าจะสนุกอยู่แหละ
ไม่มีนะแกหมวกเด็กๆเอาออกไปเลยแกผม ใส่แค่วันเดียวพอ ฮ่า มันมีภาคสองด้วยใช่ไหม
มันมีภาคสองด้วยเหรอ ที่มาจากไหนอะ
เป็นหนึ่งในเกมเดียวกันไปเนี่ยที่เราที่พี่ส่งให้เนี่ย
เกมเดียวกันเนี่ย
อ๋อ อันนี้เหลือน เฮ้ย <laughs> แทงทำไมเนี่ย คนไทย ไม่ใช่เกมเดียวกันเหรอ มั่วปะเนี่ย
มันเห็นนะเว้ยกูดูมึงกูก็เห็นฉากจบอ่ะมันไม่ได้ยากอะไรเลยเว้ยแต่กูไม่เลือกที่จะไม่ดูเว้ยเพราะกูรู้ว่ากูจบได้เว้ย
ขาเป็นไรอ่ะ
ฮะ
ขา
มันใช่อ่ะ ตรุย มั่วเนาะคนละเกมเนาะ เออ
เจียโดเนทมา ห้าสิบบาท ตะเอ๋
เต้ เต้ เออบวกเลยแล้วบอกเลยแล้ว โอ้ยนามัสเตนามัสเตเอาเลยนามัสเต ปึ๊บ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  ขอบคุณครับผม บวกแน่นอน ปิ๊บปิ๊บ ปิ๊บปิ๊บ ขอบคุณครับขอบคุณครับผม ปิ๊บปิ๊บ เวลานี้นะไม่น่าจะมีมีมีใจดีลบหรอกมั้งเวลาเนี้ย มีแต่มีแกล้งกัน เวลาสองทุ่มตรงประเทศไทย เราเกมมันไม่ใช่เกมนี้ มันอีกเกมหนึ่ง
คือมันคนละเกมกันเหรอพี่ อ๋อ มันต่างกันยังไงอ่ะ
ไม่ถึงนะมันชื่อเกมว่า เปิร์กเหรอ มันชื่ออีกไม่ใช่ชื่อเกมนี้อ่ะ
มัน ชื่อเกมอะไรผมไปดูไม่เห็นมีชื่อเกมบอกเลย
อ่ะส่งมาละเห็นไหม ส่งมาละ เท่าไหร่เกมมันเท่าไหร่นี่ ปึ๊บ ร้อยห้าสิบเก้าบาท เกมมันน่าเล่นกว่านะอันเนี้ย ดูดิร้อยห้า
เล่นด้วย
ร้อยห้าสิบเก้าบาท
มันไม่เห็นลดราคาเลย
เล่นด้วยดิ
น่าจะไม่ลดเล่นไหม
เกมอะไรปะ
เล่นไหม เกมอะไรไม่รู้อ่ะ
มันร้อยห้าสิบเก้าเลยนะ
ร้อยห้าสิบเก้าบาท
มันร้อยห้าสิบเก้าเลยนะ
ชื่อว่าอะไรอ่ะ
ปิ๊ก
ส่งให้ <coughs> เดี๋ยวส่งให้ทาน มันอ่านว่าอะไร
อ่านว่าปิ๊ก
ปีกเหรอ
ใช่
มันอ่านว่าอะไรครับ
พี่ชู เกมนี้คนเรามีน้อย คือมันเป็นเกมยังไงอ่ะ
Peak.
มันมีกี่ด่าน
อ่านว่าพีก
อ๋อ
ปีก
อ้าว
ปีก ปีก
อ้าว
มันอ่านว่าพีก
อ้าว อ้าว
สำเนียงไม่เหมือนกันคนละที่อ่ะ
เออ ผมเป็นคนโซน
คนละอำเภอ
เจียโดเนทมาห้าสิบบาท
ของพี่ออกทางเฉียงเฉียงเหนือของผมมันเฉียงใต้อะ
บวกบวกปี๊บปี๊บ
เออไอแกนอยู่รัฐเลย
โอ้บวกบวกปี๊บปี๊บ
รัฐไอ้นี่ รัฐดาแลนด์
ฮัลโหลทีมงานช่วยหน่อย
มันได้ไหมเนี่ยจริงไหมเนี่ยพี่ชูมันมีอะไรให้ทำเยอะหรอ
ฮัลโหลทีมงาน
มันมีกี่ภาคเนี่ย
ปี๊บปี๊บ ปี๊บปี๊บก่อนปี๊บปี๊บเออ
ไหนเนี่ยพี่ส่งมาหรือยัง
มันมีกี่ภาคอ่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับมีหอมครับผม ปี๊บปี๊บ
แต่มันไม่ลดราคานะอันอื่นมาลดนะ
อันนี้มันคือเกมผีเหรอ ซานมันคือเกมผีเหรอซาน
พี่ถามผมเหรอ ไม่รู้ <laughs> ผมเลื่อนไปเจอเห็นมันปั่นดี
อ่ะ เมียว
แต่มาแค่หกสิบบาทเองนะ
อ่ะส่งให้ละดูเกมนี้
อ๋อ เออน่าเล่นนะมันปั่นเดียว
เกม เกมนี้น่าเล่น
แต่มันต้องมันต้องไปหาอะไรอะไม่รู้แบบ puzzle เกมมันอะ
เออ ทำอะไรเราแกทำไมไม่หลุดไม่ค้างอ่ะ เราแกไม่ค้างปะ
เอา หายค้างยัง
แต่ฮอกวอตส์มันสี่เหลือสี่ร้อยเองนะ
มัน หายค้างแล้วมั้งเพราะว่าผมกดเอ็นค้างทิ้งไว้มันได้ยินเสียงพี่ได้ยินเสียงรถออกมาปะเมื่อกี้
ก็คือไม่ดูดทุกอย่างยันเสียง คอมเสียงรถ
อ๋อเมื่อกี้นะ
เสียงคีย์บอร์ดเสียงเมาส์
คีย์บอร์ด
อ๋อ
อืม
ตอนนี้ก็ดูดเนี่ย
ถ้าผมเผลอไอเนี่ยเผลอ
กลืนน้ำ กลืนน้ำลายดิ
ไม่ใส่โค้ดเหรอ
เผลอตดอ่ะ
กลืนน้ำลาย
ไหนกลืนน้ำลายให้ฟังหน่อย
อ๋อผมใส่โค้ดไว้ผมลืม
กลืนน้ำลายดิไหนลองกลืนน้ำลาย
ได้ยินอะ
ฮะผมใส่โค้ดไว้ผมลืมไอตอนเปิดเพลงเฮียจินอ่ะมันได้ยินป่ะตอนแรก
ได้ยินดิ
อ๋อ
ได้ยินเสียงรถอะเวลาพูดเมื่อกี้งาน
ตั้งแต่ห้าทุ่มต่อวันที่แล้วอ่ะมันขับทั้งวันเลยอ่ะ
ฮะ ใครขับ
ไม่รู้เสียงมันมาแบบว่าเป็นเป็นขบวนอ่ะทั้งคืนอ่ะตั้งแต่สองวันที่แล้วยันตอนเนี้ย
ลูมาอีสแลนด์ไพไพเรต
แต่ตอนนี้มันหายยังพี่ผมไปแก้แล้วอะ
ลูมาอีสแลนด์ไพเรต
มีดูเกมนี้
เกมปลูกผัก
ดูนะ
คือถ้าไอ้ห้าร้อยห้าเก้านี้
ปึ๊บ
เล่นได้ หนุ่มทุบกระปุกหมูมา
เกมมันน่าเล่นนะดูดิ
Oh, Oh, no way, dude. I'm so glad I thought of
อุ้ย
thing. No.
แต่ว่า
อืม
แต่ที่ที่ผมส่งให้มันเป็นเกมผีนะ
ไม่เอาอ่ะเกมผีไม่เอาอ่ะ
ฮะ เกมผีมันเกินอ่ะ
กระโดด
โตเปิดบัตรฟาร์มไหมหนีไปฟาร์มเดี๋ยวนี้นะ
เกมมันดุกดิกนะเนี่ย
เป็นนะทุกคน ยิ้ม
อย่าพึ่ง
อาจจะเล่นไหมจะได้ซื้อ
เออ
Home Sweet Home เออไม่ไหวอ่ะไม่ไหว
อืม ต้องรอดูเสียงส่วนมากก่อน
เล่นสามคนก็ได้
ลดราคามีถึงวันที่สิบเอ็ด สามคนไม่นุก
ไม่ไหวครับ
อ่ะเฮียกายมาละ
Home Sweet Home ไม่ไหวครับ
ไหน
แค่เล่นเล่น Roblox เล่น Roblox ยังปิดหูอ่ะ
ไหนอ่ะ
กลัวกลัว เดโวเหรอครับ เดโว เดโวคือเกมอะไรอ่ะ
บวกบวกเนี่ยเฮียกายบอกบวกบวก
ไอเกมเกม
อ่ะบวกเกมอะไร
เกมที่เอาหนูมานี่ไหม
เกมพี่ชูอ่ะเกมพีกอ่ะ
อ่ะ
อื้
บอกเฮียกายซื้อให้ด้วยนะ
อ เกลือ เกลือ
หรอครับ
เกมนี้น่าเล่นสุดแล้ว
Summer Sale ไม่เห็นมีอะไรลดเลย
ดูดิ
แบบที่มันน่าเล่นน่าเล่นอ่ะ
เกมเหมือนพวก เกมอะไรอ่ะ V วี อาร์ นี่ เฮ้ย สนใจนะอันนี้สนใจ ดีโวเคยเห็นเขาเล่นแล้วน่ากลัว ไม่ไหวไม่ไหวเล่นไม่ไหว
ยังไงดีอะ เกมอะไรอ่ะตอนนี้ผู้ร่วมอุดมการณ์ฮะ
อยากเล่นเกมนี้ อยากเล่นเกม เปียกเปียก
อ่ะผู้ร่วมอุดมการณ์สี่คนคือเกมจะได้รายได้จากเราหกร้อยอัพเจ็ดร้อยละตอนนี้
นั่นน่ะสิ
อ่ะแล้วทีนี้ ปึ๊บคนอื่นเล่นไหม อ่ะพี่ฤทธิ์ พี่ฤทธิ์เล่นได้
เล่นแน่
พี่ฤทธิ์เล่นแน่ๆหนึ่งคน
ถ้าเราซื้อไว้ก่อนเราก็ได้เล่นก่อนแต่ว่า
อ่ะรู้ได้ไงว่าพี่ลีดเล่น
รู้ เพราะว่ามีคนเยอะ
เลโป มัน เล่นกันน้อยอ่ะเกมนั้นอ่ะ
เพราะว่ามีคนเยอะใช่ไหมพี่ชูพี่ฤทธิ์เล่นแน่
ถูกต้องถูกต้องถูกต้อง
ใช่
เล่นกันน้อยไม่ค่อย
ไป มากไหมเผื่อเกมมันเผื่อเกมมันลดนะ
วันนั้นเล่นกันสามคนไม่มีใครเล่นด้วยเลยเนี่ยเล่นกันตี้เนี่ยสามคนเนี่ยหนึ่งสองสาม
เห็นมันลดเยอะอะไรเงี้ย
Top seller
ไม่มีใครเล่นด้วยเลยอ่ะ
คืออะไร
ไม่ตอนนี้มันเป็น summer sale นี่
ใช่
โอ้ถ้าจะรอมาลดก็น่าจะอีกนานอยู่อะ
มันมันจะสุ่มลดแบบวันต่อวันไหมหรือมันลดแล้ววันแรกลดเลย
อันไหนอะ
เพื่อนมันไปไหนไม่รู้นี่มี
Steam อะนะ
อันนี้ใครเนี่ย สวัสดีครับสวัสดีครับผม สวัสดีครับ ไม่อยู่อ๋อเพื่อนอยู่นี่น่าจะดูแข่งอะ เออ ไปดูแข่งไหม สวัสดีครับมีสวัสดีครับสวัสดีครับผม
สเกลลิ่งสเกลลิ่งอ่ะ
ไอ้ที่มันลดราคาเหมือนกันอะนะ
เออ มีใคร
เล่นน้อยทำไม
มีใครเคย
อย่าดูแข่งอย่าดูแข่งอย่าดูแข่ง
อืมอยู่ๆก็กลายเป็นว่าในจังหวะที่ชุลมุนชุลเก
อุ้ยกล้องจับนะเฮียมอส
เฮ้ย
กันอยู่เมื่อสักครู่นี้ครับดู
กล้องจับเฮียมอสนะ
โหลพี่ชู
ไว้ครับสามารถชุบตัวเองขึ้นมาแล้วสวนกลับมาได้ทำให้ตอนนี้เนี่ยจำนวนของผู้เล่นเนี่ยมีใกล้เคียงกันเลยครับแต่ว่าถ้าที่ดูตอนนี้เนี่ยทั้งดูไว้แล้วก็ทางฝั่งเซ
เกมมันเล่นได้แค่สี่คนนะพี่ชู พี่ พี่ ตัวครับ
อุ้ย
เว่นพยายามจะเก็บ airdrop มามือไม้ไล่ตีกันตรงนี้ก็เรียบร้อย
ฮัลโหลครับพี่ชู
ครับ
เกมมันเล่นได้แค่สี่คน
สี่คนนี่หรอ
ใช่
โห งั้นก็
เออ
สี่คนก็
อืม
เออน้อยจัง เออ ขอดูแข่ง
มาจากฝั่งของดูไว้ที่แกไล่คิวอย่างต่อเนื่องเพื่อไม่ให้ทางฝั่งเซเว่นได้ลีเอายังไงโซเบอร์
อะไรนะพี่อะ นะ
เออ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 
ดาเมจใส่จงมาและมีการใช้เลยหรือเปล่าคุณผู้ชมใช้มาแล้วนะน้องต้านะแล้วเรียบร้อยเลยฮะ
เอ้ย โอ้
อืม
เกิดมาเป็น ยี่สิบ กว่าคนครับตอนนี้แต่ว่าทางฝั่งของเซเว่น
อุ้ยไม่ไม่ตึงจังอ่ะ
ยังไงเนี่ย
แกก็ตัดลงมาทำให้ดูไว้ด้วยการใช้
อืม
airdrop ตรงนี้ยังกลับมาสูสีในเรื่องของจำนวนคนกับเซเว่นอยู่นั่นเองครับ
ยังไงเนี่ย
โอ้โห กลายเป็นว่าใช้มาตอนนี้เหมือนจะไม่ค่อยส่งผลเท่าไหร่
เอิ่ม
เออ
ครับ เพราะว่าฟื้นขึ้นมา
โอ้ย
โอ้ย
หายไปรัวๆเลย ตอนนี้เหลือ สิบ เหลือ เก้า คนแล้วครับสำหรับดูไว้ครับถามภาพมาที่วาคิวตรงนี้ครับ
เอิ่ม
พยายามจะชุบที่เทเลอร์ พยายามจะอุ้มหนีออกมา แต่ว่าก็โดนไล่คิวไล่แทงมาเรื่อยๆครับ
โหครับโหยังไงดีครับ
ดูไว้ก็พยายามจะชุบขึ้นมา ในขณะเดียวกันเซเว่นเอง ตัวจำนวนของผู้เล่นก็ลดหลั่นลงมาเหลือ สิบห้า สิบหก แล้วครับ แต่เนี่ยครับตัดภาพมาดูเนี่ยเซเว่นก็พยายามจะชุบเพื่อนขึ้นมาเรื่อยๆครับ เช่นเดียวกันกับทางฝั่งของดูไว้ครับที่พยายามจะ reset เพื่อนมาอย่างโทมัสตรงนี้ที่กำลังจะโดนชุบขึ้นมาเหมือนกันตัดภาพมาที่ปายเห็นแล้วว่าเขากำลังอุ้มศพไปครับเล็งรออยู่แล้วครับว่าจะหามุมปักหามุมตีให้ได้อย่างเล็งอยู่ครับพยายามจะวันป๊อกเข้ามาแต่มันยังไม่ได้จริงๆฮะ
เออ
อืมก็พยายามที่จะดึงกันอยู่นะเต้ากลับกลับมาสู่สีอีกแล้ว
อืม
เดี๋ยวฝั่งนู้นเยอะเดี๋ยวฝั่งนี้น้อยฮะตอนนี้ลดหลั่นกันไปแล้ว
โอ้
พี่
แอนิเมชันจากต้นมากันที่เรียบร้อยเก็บมาสอง kill ติดๆจากฝั่งของดูไว้ไล่ปิดทางฝั่งของเซเว่นไปได้มาจากเซเว่นแกก็รีแบบไม่ลดหลั่นอยู่เหมือนกันแต่ดูไว้แกชุบกลับมาเป็นยี่สิบเอ็ดคนเข้าไปแล้วแล้วไม้ตรงนี้เสิร์ฟมาจากสาม kill มาจากฝั่งของเซเว่นเช่นเดียวกับพอท้าว่าตอนนี้ก็เป็นถึงสองคนด้วยกันครับทำให้ฝั่งเซเว่นตอนนี้เหลือเพียงสิบคนเท่านั้นจำนวนคนต่างกันเรียบร้อยฮะ
พี่สู้ เออเล่นอะไรกันดีสนุก สรุปของเรื่องทั้งหมด เราจะหาเกมอะไรไว้รอดีอะ
เริ่มตกเหลือหลักหน่วยแล้วนะครับเซเว่นครับเริ่มเจออุปสรรคเพราะว่าฝั่งดูไว้แกเหมือนจะ kill ทีเดียวแล้วหาย สามสี่ คนเลยครับเอาแล้วฮะเริ่มที่จะมีภาพ
อืม
โหตึงนะ
หรือเปล่าแบบนี้เริ่มบู damage
โอ้ย
อ๋อเซิร์ฟ
มาจากฟอส
<coughs> เฮียมอสเฮีย
แตก
โอ้มายังไงโดนหลังไล่แต่งมาต้อง
มอส ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ
แตกไหม
รอดูกันสอง kill มาแล้ว แต่ว่าตอนนี้เนี่ยจำนวนคนเนี่ยเป็นหลัก
ไม่น่าแตกนะ
ตึงนะ
หน่วยกับหลักสิบซึ่งต่างกันเนี่ยค่อนข้างที่จะเยอะอยู่พอ
ทำไมทุกคนเดดแอร์
ส่งมานะได้กลิ่นนะ
สมควรเลยครับต้องระวังให้ดีฮะทางฝั่งของเซเว่นครับ
เฮ้ย
อืมกลายเป็นว่าตอนที่นำดูไว้อยู่เนี่ยปิดไม่ได้ครับเมื่อสักครู่นี้เนี่ยดูไว้เหลือประมาณนี้เลยครับประมาณแปดเก้า
ไฟฮาร์ดอันเดอร์วันลูป เป็นไงเกม
คนแล้วทาง
โอ้
เกมจีบสาวอ่ะ
ฝั่งของเซเว่นเนี่ยเหลือประมาณสิบ สิบสี่สิบห้าคน
ไม่เอาอ่ะ
ใกล้เคียงกัน แต่พอมันกลับฝั่งมาแบบนี้
มันจะเข้าเส้นเอานะ
เซเว่นตั้งเกมของตัวเองขึ้นมาไม่ได้ครับและกลายเป็นว่า
อยากเล่นคอรัลอ่ะ
อันนี้ไหม
โดนไล่ปิดมาแบบนี้เรื่อยๆจนเหลือสองคนเข้าไปแล้วครับ
ฟรีไฟไหมเกมสี่คน
ซึ่งหนึ่งในนั้นกำลังจะโดนแทงอยู่เรื่อยๆแล้วเหลือคนเดียวแบบนี้เรียบร้อย
วิเล่นได้แปดเลยนะฝั่งละสี่
เออ
ครับดูไว้สามารถ
อ่ะสร้างห้อง
พี่ชู
พลิกกลับมาได้นำไปก่อนหนึ่งต่อศูนย์ครับ
ชุดผมพร้อมจัดอะ ชุดเดียวกับอันนี้เลยนะ
คู่นี้เดือดนะ
เดี๋ยวไป
เล่น
โอ้
ขโมย
ร้านไหม
แข่งกันสี่นาทีเกือบห้านาทีอยู่เหมือนกันคุณผู้ชมครับเซเว่
ว่าว่าเราว่าแต่เราเล่นไปเล่นร้านก่อนไหม
ไม่เอาอ่ะ
นดูไว้ค่อนข้างเป็นอุปสรรคครับสำหรับเซเว่นนะในการที่จะเจอกับดูไว้แบบนี้
ร้านมันเซิร์ฟอะ
ซึ่งดูไว้เนี่ยก็เหนื่อยอยู่เหมือนกันในการเจอเซเว่นต้องบอกว่า
อืม
ได้แล้วบอกนะ
ดู
<laughs> นะจะเล่นอ่ะ
หนึ่งศูนย์นะหนึ่งศูนย์นะ
เออ โอ้ยใช่หรอ ใครโดน
ฮะ
หนึ่งศูนย์คืออะไร
ใครโดน
ดูไว้นำ
อ๋อโอเคสวย
หนึ่งศูนย์
พี่ว่าเขาแพ้อะไรมานะพี่ ที่เมื่อวาน
ลายหลัก ลายหลัก
อะไรนะพี่
ลายลัก
อ๋อ
อ๋อเก็บรถสิครับ มาขึ้นมา
พี่ไปเอารถใครเข้ามา
พี่ซื้อมา
ซื้อมาเท่าไหร่อ่ะ
คาระ ห้าเผา
อ๋อ
ซื้อมาห้าเผา
เออ
ได้ลานไหม
มา
ผมกลับดีกว่ากลับไปเล่นลูปดีกว่า
ร้านมันได้ตังค์นะ
คนเยอะไปปะ
ร้านอื่นไง
เออคนเยอะเกิน เออ อ่ะซันอยู่ไหนซัน ตายไหม ไม่เริ่มแล้ว
นี้เนี่ยผมบอกเลยว่า ยากแล้วฮะสำหรับเซเว่นในราวนี้น่าจะเป็นภาพ สองศูนย์ จากดูไว้ขึ้นนำต่อเนื่องแน่นอนครับ
ผมว่าเราต้องแย่งตรงนี้แหละมีคนเกรียน
กลายเป็นว่า
มี มีคนเกรียนคืออะไร คืออะไรมีคนเกรียน
ซัมเมอร์
อ้าวซันเหม่อเหรอ
อ่า
อืมมีคนเกรียน
นั่งไปด้วยกันอยู่เลยมือเฉยเลย
อู้สองศูนย์แล้วนะ
หนีไปฟาร์มเหมืองดีกว่า
อ้าวคืออะไรอ่ะ คืออะไรอ่ะ
หมดไปแล้ว
มาอยู่ด้วยกันก่อนดีคนยิ่งน้อยๆอยู่
ทำอะไรอ่ะ
โหดไหมสองศูนย์โหดไหมเพอ
เอาจริงๆนะนี่ไม่เคยเป็นแบบนี้กับใครมาก่อนเลยแฟนนี่โหดมากอ่ะ
อ่า โหดมากเลยปะ
แฟนนี่วิ่งผ่านกล้องยังหล่ออ่ะ นี่ไม่เคยเป็นแบบนี้กับใครมาก่อนเลยนะ
เขินวะเขินวะ
แบบ เวลาเห็นวิ่งผ่านกล้องทีไรเผลอแอบอมยิ้มอ่ะเขินอ่ะมัน หลอกกระชากใจอ่ะหลอกกระชากไส้อ่ะดูดูต่อก่อนละ
หน่อยในการเปิด fight คือต้องเป็นภาพที่กลับกันคือเป็นเซเว่นได้กลืนในจังหวะเมื่อกี้สินะก็อาจจะเป็นภาพเซเว่นที่เอาชนะไปได้ ในตรงนี้เนี่ยมันวัดในส่วนของ skill play ค่อนข้างที่จะสูงและทีมเวิร์คค่อนข้างที่จะมากด้วยนั่นเองครับ
อืมซึ่งก็ต้องรอดูเลยครับว่าทำเอามาเมื่อสักครู่นี้เนี่ยจะสามารถแก้เกมได้มากน้อยแค่ไหนต่อจากนี้นั่นเองนะครับผมทำเอาเนี่ยหมดออกไปละนะครับนั่นแปลว่าตอนนี้เนี่ยเป็นช่วงที่นักกีฬาของเราหรือผู้เข้าแข่งขันของเรากำลังเตรียมตัวแล้วเป็นที่เรียบร้อยนะครับอย่าลืมนะครับตอนนี้เป็นราอา
ยังเลยยังเลยครับ ยังไม่ได้กินเลย โหลดจะบิดใช่ปะ
ว่าพี่ชู
โหแล้วทำไมขยันขนาดนี้อ่ะ
เปิดบัตรฟาร์มไว้
ทำไมอ่ะ
เพราะเราจะต้องฟาร์ม
ทำไมอ่ะ
ถ้าเราไม่ฟาร์มเราจะไม่มีเงินใช้
ทำไมอ่ะ
อ๋อเราจะได้รวยไงพี่
ทำไมอ่ะ
อ๋อ ถ้าเราไม่ฟาร์มเราจะเอาตังค์ไหนกิน
ทำไมอ่ะ
อ๋อตังค์ในบัญชีเหลือห้าหมื่น
ทำไมอ่ะ ต้องทำแบบนี้ใช่ปะ
ผม นี่ผม เมื่อกี้เต้นกระตุก
ทำไมฟาร์มมาตั้งสามวันแล้วไม่มีตังค์เหลือห้าหมื่นคืออะไร
ผมเอาไปเล่นโป๊กเกอร์หมดแล้วเมื่อกี้
ฮะไม่มีโป๊กเกอร์เนาะ
อ๋อโทษที
มั่วมั่วมั่ว อุ้ยอุ้ยมาแล้วมาแล้ว
ซึ่งทางเซเว่นครับตอนนี้เนี่ยต้องถึงเวลาปลุกความเป็นซอมบี้ในตัวเองแล้วครับต้องฟื้นกลับมาให้ไวครับต้องชุบกลับมาให้ได้ครับไม่งั้นเนี่ยจะโดนตีห่างออกไปเรื่อยๆแบบนี้ไม่ใช่เรื่องดีเท่าไหร่ครับแต่ตอนนี้ครับเซเว่นเองก็ขึ้นมาถึงสิบเจ็ดคนแล้วครับไล่เลี่ยกันมากับทางดูไว้เป็นที่เรียบร้อยครับผมแต่ว่ามาโก้ไปฟาดพอชมาแล้วจงครับไปเก็บมาเหมือนกันทำให้ทางเซเว่นเองก็ขึ้นมาแล้วก็โดนลดหลั่นลงไปดูไว้เองก็
อืม เกมนั้นมันเล่นได้แค่สี่คนเองร้อยห้าสิบเก้า แต่เกมเก้าสิบบาทมาเล่นได้สิบคน บวกบวกบวก คือเราจะเล่นเกมสี่คนกันจริงอ่ะ
เออเก้าสิบบาทก็ได้
พี่ลองไปดูตัวอย่างก่อนนะ มาเล่นกันยังไงอ่ะ
พี่เคยดูแล้วพี่เคยดูพี่เอกเล่น
อ่ะสนุกไหม
สนุก
ฮะ
สนุก
อ่ะพี่เอกเขาเล่นกี่คน
พี่เอกเขาเล่นกันเยอะอยู่ห้าหกคน มั่วไม่รู้ใช่เปล่า
แต่ว่า
นานละ
มันอ่ะพอยของเกมคือทำอะไรพี่
ก็คือต้องผ่านด่าน
แล้วด่านเยอะไหม
ไม่รู้ด่านเยอะเปล่าไม่รู้ดูแล้วนานแล้วจำไม่ได้
มันน่าจะมีอยู่ประมาณสี่ด่านนะ
สี่เหรอ
คุ้มไหมเก้าสิบบาท
แค่สี่ด่านมันง่ายไปปะ
มันอาจจะง่ายสำหรับคนเดียวนะแต่ถ้าหลายคน ไปด้วยกัน
มันจะ มันจะวุ่นวายถูกไหม
ใช่มันเลยคุ้ม สำหรับความเกรียน
อืม โอเค เกมนี้แหละ
งานซื้อเลยไหม
โอเค
อ่ะซื้อเลยจริงอ่ะ
โอเค
เดี๋ยวค่อยซื้อก็ได้พี่อีกตั้งวันที่สิบเอ็ด
อ่า ขอบคุณของขวัญครับมีขอบคุณครับครับขอบคุณครับ
เดี๋ยวรอพี่ลิศกลับ แต่ว่าวันเนี้ยพี่ชูเงินแดงล้านหนึ่งเลยนะเราจะเสียฟรีอ่ะ
มันต้องใช้แค่หัวแก๊ง
ล้านแปดเลยนะ ใช่บอกบอกพี่ลิศ ใช้ของที่บ้านพี่ฟู่
นี่ไม่อยู่
ใช้ ของบ้านพี่ฟู่เข้ามา ทำได้ไหมอ่ะ
หูสเตฟาตีไปยี่สิบเจ็ดตัว
โอ้บัตรฟาร์มผมหมด
โหดเกิน
โอ้พี่ชู
สเตฟาตีไปยี่สิบเจ็ดตัว พี่มีสองใบด้วยแหละ พี่ไม่ได้ใช้ด้วยแหละมีพี่พี่มีสองใบ
อะไรนะพี่ ขอดิ
พี่ไม่ได้ใช้ด้วยแต่ไม่ให้หรอก
อ๋อ มันคิดไม่ได้
เอากิฟไม่ได้หรอ
ผมพูดลองใจพี่อย่างนั้นแหละ
อ๋อเหรอ
มันดูออกเลยว่าพี่เป็นคนยังไงอ่ะ
เนี่ยแต่ว่ามันแต่ว่ามันกินไม่ได้จริง
ผมโดนชนเออผมเจ็บ ผมโดนชนอีกแล้ว
อยู่ไหนอยู่ไหน
เหมืองกำลังขับกลับ
เดี๋ยวไปช่วยชน
ใช่หรอชนเขาใช่ไหม
ชนเองอ่ะ
เนาะ เออ ชนผมทำไมอ่ะ
ว่าน่าชนเนี่ย
โอเคงั้นไม่เป็นไรก็ได้
<laughs>
จะใส่ได้แค่เอ่อชุด
จะทำอะไรดีพี่ชู ขับร้านไหม
ไม่พูดมาอย่างเงี้ยแล้วแล้วตัวเองไปฟาร์มไม่ต้องพูดเนาะ
ปกติไม่ได้
ผมกำลังขับ
อ่าโอเค
โอเคเนาะ
กลับไง